สวัสดีและยินดีต้อนรับ กลับสู่คู่มือสินทรัพย์ One Eco Plus โดยช่อง YouTube One Eco Plus แปลเสียงภาษาไทย ที่นี่เราจะทำการวิเคราะห์ ดังนั้นผมหวังว่าคุณ จะดูวิดีโออย่างละเอียด เพื่อให้คุณ ได้รับข้อมูลทั้งหมด ที่เกี่ยวข้องกับ Auto Pool Auto Pool คืออะไร การแปลงใช้เวลาเท่าใด และเมื่อใด มันจะเริ่มต้นขึ้นหรือไม่ และแผนกใดบ้าง ที่กำลังดำเนินการอยู่ มีการส่งเงินยูโร ไปทำการแปลง ใน ดี เอส Pool กี่ยูโร ในขณะนี้ มีร้านค้ากี่แห่ง ที่ได้รับการแปลงเป็นเงินยูโร กี่ยูโร เราจะมาดูสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ทีละอย่างในวันนี้ ดังนั้นนี่คือ ข้อมูลประมาณก้าวหน้า คุณควรอ่านอย่างละเอียด และข้อมูลนี้เป็นทางการ อย่างแน่นอน ผมนำมาเสนอไว้ตรงนี้ หลังจากปรับเปลี่ยนนิดหน่อยให้เข้าใจง่ายครับ เพื่อให้ท่านสามารถเชื่อข้อมูลนี้ได้อย่างไม่ต้องสงสัย ดังนั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เราจะอธิบายทุกอย่างให้ท่านทราบโดยละเอียดก่อนครับ ว่าการสนทนาหลักที่เรามีอยู่ที่นี่คือเกี่ยวกับผู้ค้าชั้นนำที่แสวงหาข้อตกลง นั่นคือการแปลงกลุ่มนี้ได้รับการตอบรับอย่างไร ดังนั้นผู้ค้าชั้นนำที่แสวงหาข้อตกลง ในช่วงสามเดือนที่ผ่านมา ผู้เข้าร่วมบินคือผู้ที่การแปลงกลุ่มเกิดขึ้น ซึ่งมีเพียงผู้ค้าเหล่านั้นเท่านั้น ใครทำผลงานได้ดีที่สุดในสามเดือนจะได้รับสิทธิ์เข้าร่วม ข้อมูลทั้งหมดมีให้ที่นี่ นั่นก็คือผู้ค้าชั้นนำของ DealShaker เข้าร่วมตามบันทึกของพวกเขา ในช่วงสามเดือนที่ผ่านมา ดังนั้นผู้ค้าชั้นนำของ DealShaker หนึ่งร้อย รายทั่วโลก ข้อมูลนี้จึงมีความสำคัญมาก นั่นก็คือผู้ค้าชั้นนำของโลก พ่อค้าที่ได้รับการคัดเลือกไม่ใช่แค่พ่อค้าจากเมืองใดเมืองหนึ่งเท่านั้น ที่จะได้รับการคัดเลือกทั่วโลก และเมื่อเราพูดถึงทั่วโลกมีประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศ ซึ่งประเทศที่มีอัตราการหมุนเวียนสูง และผลงานยอดเยี่ยมด้วยอัตราการหมุนเวียนสูง หมายถึง พ่อค้าคนหนึ่งขายได้ หนึ่งพัน ยูโร และอีกคนหนึ่งขายได้ หนึ่งหมื่น ยูโร ดังนั้นในสถานการณ์เช่นนี้ พ่อค้าคนนี้จะถูกเลือก ตอนนี้มีคนคิดว่าถ้าเราแปลง โอ อี เอส หนึ่งร้อย รายการในหลายเมือง และขาย โอ อี เอส หนึ่งร้อย รายการ เราจะทำธุรกิจได้ หนึ่งร้อย รายการ ยูโร และหากใครก็ตามในประเทศจีนทำธุรกิจที่มีมูลค่า สองร้อย ล้านยูโรก็จะถูกเลือก และ ห้าแสนสี่หมื่น นี้ซึ่งจะมาเป็นตัวเลข ฉันจะแสดงให้คุณดูในภายหลัง มันจะรวมอยู่ในนั้น และหากสิ่งนี้ถูกเลือกบรรลุเป้าหมาย ห้าแสนสี่หมื่น แล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้จริงจำนวนของพวกเขาจะไม่มาด้วย ดังนั้นคุณต้องจำไว้ว่าควรเลือกผู้ที่มี turnover สูงที่สุด พ่อค้าที่มียอดขายสูงสุดจะถูกเลือกและผลลัพธ์ก็ควรจะดีด้วย ดังนั้นควรมีการอัปเดตบนโซเชียลมีเดียดีนั้น ควรขายจริงบน DealShaker ดังนั้นนี่คือ สาม เดือนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ไตรมาสที่ หนึ่ง ซึ่งเลือกเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม และเรากำลังพูดถึงไตรมาสที่ สี่ ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมกราคม และนี่ก็เป็นปี สองสิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ในเดือนมกราคมเช่นกัน ดังนั้นการประกาศนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมก็ตาม และเราจะได้ร่วมและจะร่วมใน การแปลง ดี เอส พี จะเข้าร่วมในการแปลงใน ดี เอส พี นั่นคือในการแปลง ดี เอส พี ที่เกิดขึ้น พ่อค้าในเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม ดังนั้นตอนนี้ดูสิ่งหนึ่งจากที่นี่คุณจะได้รับการแปลงใน สาม เดือนเท่านั้น ดังนั้นผู้ที่ทำได้ดีใน สาม เดือนการแปลงดังกล่าวสามารถดูได้ที่นี่ และการแปลงจะเริ่มในสัปดาห์นี้ และบินจะดำเนินการต่อ และเสร็จสมบูรณ์ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ได้รับการยืนยันที่นี่ก็คือ พ่อค้าประจำไตรมาสเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคมจะ จะได้รับดิสพูล ฉันได้เข้าร่วม และการแปลงของพวกเขาจะเริ่มในเดือนมกราคม และในเดือนมกราคมด้วยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้เอง ซึ่งหมายความว่าการแปลงของพวกเขา จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมเอง ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ออกมาจากตรงนี้คือ ดี เอส พี การแปลงเกิดขึ้นทุกไตรมาสและมีเพียง สาม เดือนในแต่ละไตรมาส ดังนั้นตอนนี้คุณคงเข้าใจสิ่งที่ฉันพยายามจะบอกแล้ว มาดูประเด็นต่อไปกัน ไปที่ประเด็นต่อไป และดูข้อมูลเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกัน ที่นี่เราจะดูวิธีการจำนวนเงินเยอะครับ จำนวนเงินที่ส่งมาดูที่จำนวนเงินครับ ปกติเราจะส่ง โอ อี เอส มาให้แต่ต้องเสียเงินครับ คุณจะได้รับเงินยูโรเท่าไหร่ หลังจากการแปลง แล้วคุณจะได้รับเงินยูโรเท่าไหร่ หลังจากการแปลง และใครจะได้รับการคัดเลือก เราจะดูความคิดเห็น ของบริษัทโดยละเอียด ว่าควรเลือกเงินยูโรเท่าไหร่ ผู้จัดจำหน่าย ที่เราจะได้รับคือกี่ยูโร ครอบคลุมการแปลง ดังนั้น มาดูข้อมูลนี้กันก่อน ก่อนอื่นคือจำนวนผู้จัดจำหน่าย ผู้จัดจำหน่าย ซึ่งหมายถึงทั่วโลก ทั่วโลก ห้าแสนสี่หมื่น ยูโร ซึ่งถูกเลือก และในนี้ จะเป็นผู้จัดจำหน่าย ในหมู่ผู้ค้าชั้นนำ ในรายการในส่วนที่เท่ากัน ที่เกี่ยวข้อง รายชื่อร้านค้า Top Merchant อี โอ คาดพิจารณาจากผลงานของพ่อค้า ในระยะเวลาที่กำหนด เช่นหากเราพูดถึงไตรมาสที่สี่ที่นี่ เราได้เห็นเดือนแล้ว พ่อค้าที่มีผลงานดีที่สุด ในเดือนนั้น ก็จะถูกเลือก และแจกจ่ายเงิน ห้าแสนสี่หมื่น ยูโร ให้กับพ่อค้าเหล่านั้น ดังนั้น ใน หนึ่งร้อยเก้าสิบ หน้าประเทศ ภาษีผู้จัดจำหน่าย ที่เท่าเทียมกันจำนวน ห้าแสนสี่หมื่น ยูโร คือจำนวนเท่าๆกัน ซึ่งเงินยูโรจำนวนมาก ได้รับในประเทศเดียว ดูที่นี่ พวกเขาได้ระบุไว้ อย่างชัดเจน ว่ามีการดำเนินการ จัดจำหน่าย อย่างเท่าเทียมกัน รายชื่อ ผู้ค้าชั้นนำ คือ Lewis Created Documents Fragment ห้าแสนสี่หมื่น ห้าแสนสี่หมื่น ยูโรจะได้รับซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายทั้งหมด และจะเป็นผู้จัดจำหน่าย ในหมู่ผู้ค้าชั้นนำ ในสัดส่วนที่เท่ากัน ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะถูกแจกจ่ายในสัดส่วนที่เท่ากัน ในหมู่ผู้ค้าทั้งหมด ตอนนี้ไม่มีข้อสงสัยว่าผู้จัดจำหน่ายจะเป็น ห้าแสนสี่หมื่น เช่นกันยูโร ตอนนี้มาดูข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มการซื้อขายอัตโนมัติกัน มาดูกันว่าคุณมาที่นี่เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับกลุ่มการซื้อขายอัตโนมัติ ดังนั้นกลุ่มการซื้อขายอัตโนมัติจึงหมายถึงขั้นตอนที่การซื้อขายจะเกิดขึ้น โดยตรงระหว่างพ่อค้าและ Forex ระหว่าง Forex และผู้แสวงหาข้อตกลงและพ่อค้าคนนี้สารวมรถนี้ที่เป็นจุดเริ่มของสิ่งนี้ แต่บริษัทจะว่ายังไงกับเรื่องนี้ มีการอัปเดตอะไรบ้าง มาดูกันว่าดูตรงนี้ สอง ล้านยูโร และผู้จัดจำหน่าย บริษัทตอบกลับตามข้อมูลของตัวเอง ดังนั้นข้อมูลเกี่ยวกับ สอง ล้านยูโรคือในบรรดาผู้ค้าที่แสวงหาข้อตกลงที่ดีที่สุดหลายพันราย ดังนั้นหลายพันราย จึงหมายถึงผู้ค้ามากกว่า หนึ่งพัน รายได้รับเงิน สอง ล้านยูโร ซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายที่ได้รับเลือกให้เข้าร่วมการแปลงกลุ่ม ดี เอส สองพันยี่สิบสี่ ดังนั้นในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ จะเห็นได้ว่ามีคนบางคนบอกว่าตอนนี้เรากำลังทำ ห้าแสนสี่หมื่น ตอนนี้เรากำลังพูดถึง สอง ล้านยูโร ถ้ามาแล้วมันเกิดขึ้นจากไหนครับแล้วการแปลง ดี เอส พี ในปี สองพันยี่สิบสี่ และไตรมาสที่หนึ่ง ไตรมาสที่สอง ไตรมาสที่สาม ไตรมาสที่สี่ ดังนั้นทั้งสี่ไตรมาสนี้รวมกันทำให้ปี สองพันสี่ สองพันยี่สิบสี่ กลายเป็นปีที่สมบูรณ์ในปีนี้ ซึ่งก็หมายความว่าประมาณผู้จัดจำหน่าย สอง ล้านยูโรในทั้งสี่ไตรมาสนี้ และจำนวนผู้ค้าก็จะมากกว่า สี่พัน รายที่นี่ และผู้ค้าเหล่านี้หลายรายก็เป็นผู้ค้าที่ซื้อซ้ำเช่นกัน ดังนั้นจึงเป็นไปได้ที่อาจยังคงอยู่ที่ สองพัน ราย เนื่องจากผู้ค้าชั้นนำยังคงอยู่ที่ด้านบนมาดูกันเลยดีกว่ามาพูดถึง Auto Pool กันบ้างดูสิทีม Deal Checker อยู่ที่นั่นกำลังทำงานหนักเพื่อให้ขั้นตอนที่สองของ ดี เอส พี เสร็จสมบูรณ์ และเปิดตัวในเร็วๆนี้ ดังนั้นเพื่อเปิดตัวขั้นตอนที่สองของ ดี เอส พี ทีม ไอ ที ของ DealShaker จึงกำลังทำงานอย่างหนัก และเราจะได้เห็นมันในเร็วๆนี้ ซึ่งรวมถึงการแปลงอัตโนมัติระหว่างผู้ค้า และผู้ที่ไม่ใช่สมาชิกการแปลงข้อมูลระหว่างผู้ค้า และผู้ที่ไม่ใช่สมาชิกเกิดขึ้นผ่านสิ่งนี้ และเราจะได้เห็นสิ่งนี้ในเร็วๆนี้ ผู้ค้าและผู้ที่ไม่ใช่สมาชิก เราจะได้เห็นการแปลงข้อมูลนี้เกิดขึ้นระหว่างผู้ค้า และผู้ที่ไม่ใช่สมาชิกมาดูการอัปเดตครั้งต่อไป และการอัปเดตครั้งต่อไปกันเลย มาดูกันว่าการแลกเปลี่ยน ดี เอส พี อยู่ที่ไหน และเกิดอะไรขึ้น และพร้อมกันนี้ การแปลง OES เป็น Fiat จะเกิดขึ้นที่ DealShaker หรือภายนอก DealShaker เราจะเห็นสิ่งนี้ไปพร้อมๆกันแล้วประโยชน์ของการแปลง ดี เอส พี คืออะไร มาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า และมาสรุปกันสั้นๆ โดยไม่ทำให้วิดีโอยาวเกินไป ดี เอส พี หมายถึงแพลตฟอร์มสลับโดยตรง ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้สามารถสลับสกุลเงินหนึ่งไปเป็น ยู เอส ดี ที ได้ ดังนั้นที่นี่คุณจะได้รับตัวเลือกในการแปลงสกุลเงินหนึ่งไปเป็น ยู เอส ดี ที การสวอปจะทำในสกุลเงิน ยู เอส ดี ที และบนกระดานแลกเปลี่ยนสาธารณะภายนอก ที่เรียกว่า Uniswap นั้น Uniswap จะถูกแปลงเป็น ยู เอส ดี ที บนกระดานแลกเปลี่ยน คำตอบสำหรับคำถามแรกคือว่า ข้อตกลงนั้นทำบน DealShaker หรือไม่ แสดงว่าข้อตกลงนั้นไม่ได้ทำบน DealShaker มีประตูเข้าจาก CEX ไปยัง ดี เอส พี ดี เอส พี เป็นประตูที่คุณสามารถเข้าสู่ ดี เอส พี ได้ และใน ดี เอส พี ผ่านทาง ดี เอส พี คุณจะได้โอกาสในการซื้อขายบนเว็บ ดังนั้น ดี เอส พี จะทำให้ผู้ที่ไม่ใช่สมาชิกสามารถซื้อดีล ดี เอส พี ซึ่งจะทำให้สามารถ ผู้ที่ไม่ใช่สมาชิกสามารถซื้อดีลได้ ตอนนี้คุณคงจะเห็นว่าผู้ที่ไม่มีบัญชีใน DealShaker ไม่สามารถซื้อดีลได้ แต่ทันทีที่ ดี เอส พี เปิดตัวผู้ที่ไม่ใช่สมาชิกก็จะสามารถซื้อดีลในนั้นได้เช่นกัน จึงเปิดตัวพร้อมกับการรวมบัญชีอัตโนมัติและทีม ไอ ที ของ DealShaker กำลังดำเนินการเรื่องนี้เพื่อให้เสร็จสิ้น และบริษัทกำลังดำเนินการเรื่องนี้อยู่ คุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ เพราะหากไม่เกิดขึ้น บริษัทจะประสบปัญหาต่างๆมากมาย และบริษัทก็ต้องการสิ่งนั้น เช่นการเป็นไปได้ผู้ที่ไม่ใช่คนนอกสามารถซื้อจาก DealShaker และรับสินค้าจาก DealShaker ได้ หากคุณมาซื้อเพื่อสร้างรายได้การซื้อขายนี้จะเกิดขึ้นบน Uniswap Exchange และนี่คือระบบ Gateway ที่จะถูกเพิ่มพร้อมกับ DealShaker โดยผู้ที่ไม่ใช่สมาชิกจะมาที่ DealShaker และจะถูกเพิ่มใน DealShaker จะเกิดอะไรขึ้นกับการจ่ายเงินสำหรับส่วนคริปโตของข้อตกลงนี้อย่างรวดเร็ว ด้วยวิธีนี้ผู้ที่ไม่ใช่สมาชิกจะสามารถไปที่เครื่องตรวจสอบข้อตกลง และสามารถจ่ายเงิน ส่วนคริปโตได้อย่างง่ายดายหากใครไปชำระเงินที่เครื่องตรวจสอบข้อตกลงตอนนี้เขาจะต้องทำอย่างไร ก่อนอื่น เขาจะต้องตั้งค่าบัญชีจากนั้นเขาจะสามารถทำขั้นตอน ต่อไปได้และพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถขายของที่นั่นได้อย่างง่ายดาย ข้อตกลงกับผู้ซื้อมากขึ้นและแลกเปลี่ยนส่วนหนึ่งของเหรียญคริปโตของพวกเขาดังนั้นพ่อค้าจะสามารถขายเหรียญของพวกเขาผ่าน ดี เอส พี จะสามารถขายข้อตกลงของพวกเขาให้กับผู้ซื้อได้มากขึ้นและผ่านทางนั้นพวกเขาจะได้รับโอกาสในการแลกเปลี่ยนเหรียญคริปโตของพวกเขา ดังนั้นสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับกลุ่ม ดี เอส พี การอัปเดตคือไม่มีการประกาศวันที่แน่นอน ที่นี่แต่คุณสามารถสันนิษฐานได้ว่าทีม DealShaker กำลังดำเนินการกับเรื่องนี้ด้วยความสำคัญสูงมาดูกันว่าการอัปเดตที่เหลือจะมาถึงเมื่อใดสำหรับตอนนี้นั่นคือทั้งหมดที่อยู่ในวิดีโอนี้และคุณจะได้รับการอัปเดตใหม่ ในวิดีโอถัดไประหว่างนี้โปรดติดตามชมคู่มือสินทรัพย์ด้วย สวัสดีครับทุกท่าน ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง YouTube One Eco Plus แปลเสียงภาษาไทยมาโดยตลอดครับ เกี่ยวกับข้อมูลและกระบวนการแปล ทางช่องของเรามุ่งมั่นที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์และถูกต้องที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยข้อมูลที่เรานำมาแปลนั้นมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ และเราได้ใช้โปรแกรม Google Form ในการแปลภาษาอย่างเป็นทางการ เพื่อให้มั่นใจในความถูกต้องของเนื้อหา ความมุ่งมั่นในการแปล ช่อง YouTube ของเราไม่ได้ใช้ เอ ไอ ในการแปลเสียง แต่เราใช้โปรแกรมทำวิดีโอเพื่อให้การแปลเสียงเป็นภาษาไทยเป็นไปอย่างราบรื่น วัตถุประสงค์หลักของเราคือ การแปลเสียงภาษาต่างๆให้เป็นภาษาไทย เพื่อให้ทุกท่านที่สนใจได้รับฟังข้อมูลข่าวสารต่างๆ ในรูปแบบเสียงภาษาไทยที่เข้าใจง่าย และสามารถนำไปเรียนรู้วิเคราะห์และติดตามได้อย่างสะดวก เหตุผลในการทำช่อง ส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยสะดวกในการอ่านซับไตเติลภาษาไทยเท่าไหร่ การแปลเสียงจึงเป็นวิธีที่สะดวกกว่าสำหรับผม และผมคิดว่าน่าจะมีอีกหลายท่านที่อาจจะมีความคิดเห็นเช่นเดียวกับผม ดังนั้นผมจึงตัดสินใจทำช่อง YouTube นี้ขึ้นมา เพื่อแบ่งปันข้อมูลข่าวสารที่ผมได้ติดตาม และวิเคราะห์ด้วยตัวเองให้กับทุกท่าน คำชี้แจงเกี่ยวกับความไม่ตรงกันของปาก บางครั้งภาพและเสียงอาจจะไม่ตรงกันบ้าง เนื่องจากข้อจำกัดของโปรแกรมที่เราใช้ในการทำวิดีโอ ซึ่งเราต้องขออภัยในความไม่สะดวกนี้ด้วยครับ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่อง YouTube One Eco Plus แปลเสียงภาษาไทย จะเป็นประโยชน์และให้สาระกับทุกท่านได้บ้างนะครับ ข้อมูลที่เรานำมาแปลนั้นมาจากแหล่งข้อมูลจริง และมีการตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วน แต่ทั้งนี้ผมขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชม และตัดสินใจด้วยนะครับ หากข้อมูลใดเป็นประโยชน์และท่านสามารถนำไปใช้ได้ ก็ขอให้นำไปใช้ได้เลย แต่ถ้าข้อมูลใดที่ท่านคิดว่าไม่เหมาะสมกับท่าน ก็สามารถกดข้ามไปได้เลยครับ การสนับสนุนช่อง สุดท้ายนี้ผมขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปแปลเสียงภาษาไทยในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนช่องของเราเป็นอย่างดีเสมอมาครับ